เช้านี้จะเดินทางไปไถ่ถอนจำนองที่สำนักงานที่ดินลาดกระบัง แล้วมาดูวิธีการเดินทางไปยังไงนะครับ เดี๋ยวบางคนไม่เคยไปไปไม่ถูกจะหลงทางนะครับ ที่ไปแต่เช้าเลยครับ
ครับตอนนี้มาถึงมาร์เก็ตวิลเลจแล้วนะครับ หรือโฮมโปรกิ่งแก้วคือที่เดียวกันนะครับ นี่คือวิธีการจะมาต่อรถไป ลาดกระบังคือ โฮมโปรมินบุรีนะครับ คนที่มาจากเส้นบางนาตราดหรือว่ามาจาก ชลบุรีก็ต้องมาต่อรถที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อรถก็ต่อกันยังไงนะครับ นี่คือสถานที่นะครับ จะได้ไม่มาจะได้ไม่งงไม่หลงทางนะครับ นี่คือจากชลบุรีนะครับ มาจากชลบุรีหรือว่ามาจากบางพลีบางบ่อ นะครับ ซ้ายมือนี่ก็คือมาจาก บางนานะครับ ครับเราจะหากำลังจะหารถไปรถตู้นะครับ ไปมินบุรีนะครับ จะดูว่า คิวรถตู้มินบุรีอยู่ตรงไหนนะครับ กำลังเดินหาไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ว่ารถอยู่ตรงไหน บางคนไม่เคยมานี่หลงแน่ครับผม คิวรถตู้มินบุรีนะครับ จอดในซอยนี้นะครับปากทางเขียนว่า เสด็จเตียหมอชิต2นะอยู่ในซอยนี้นะครับ เข้าไปเดี๋ยวก็เจอครับผม คิวรถตู้นะครับคิวรถตู้มินบุรีนะครับ เดี๋ยวจะไปลองโลเจอคิวรถนะครับ อันนี้ถือว่าเดินทางสะดวกนะครับ จะไป สำนักงานที่ดินลาดกระบังนะครับ จะมีรถหลายสายนะครับ เขียนว่าแยกกิ่งแก้ว ร่มเกล้านะครับ หรือจะมาจาก แอร์พอร์ตลิงก์ หัวหมากนะครับ ก็มาลง ก็ผ่านสำนักงานที่ดินนะครับ มีหลายสายแล้วก็จะมีรถร่มเกล้ามา ไปบางกะปินะครับ ก็ผ่านสำนักงานที่ดิน สำนักงานที่ดินจะอยู่ใกล้ติดกับสน.ร่มเกล้านะครับ ผมมีรถหลายสายครับผมพอถึงเห็นสถานีตำรวจร่มเกล้าก็กดอ่อนลงได้เลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกันนะครับ เลยมากับสำนักงานที่ดินนะฮะ ตัวที่ติดกันถึงแล้วนะครับสำนักงานที่ดินลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้านะครับผม ในทางเข้านะครับ ครับในบรรยากาศในสำนักงานที่ดินนะครับ
ได้ เดี๋ยวยังไง ได้เดี๋ยววันจันทร์พี่แจ้งอีกทีเนาะว่าพี่จะเข้าไปวันจันทร์หรือวันอังคาร
น้องสาวคนเล็ก ได้คิวที่สุด คนไม่เยอะพอประมาณ ในช่วงโควิดนะครับคนพอประมาณ คนไม่เยอะนะครับเรารอสักพักคง เสร็จ
อ๋อได้งั้นก็เป็นวันอังคาร
นะครับรอรับโฉนดอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่เสร็จเลย2 ชั่วโมงกว่าแล้ว คงใกล้แล้วล่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คงจะตรวจสอบเอกสารใช้เวลานานก็เลยต้อง คงจะตรวจสอบเอกสารสำคัญ นี่ไถ่ถอนจากธนาคารอาคารสงเคราะห์เรียบร้อยแล้วครับ นะผู้รับก็คือ น้องสาวผมครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับรอต้อง2 ชั่วโมงกว่า อันนี้แผนผังนะครับเส้นทางการเดินทางมาสำนักงานที่ดินลาดกระบังอยู่ที่ร่มเกล้านะครับแผนผัง มาจะได้มาไม่หลงทางก็จะบอกรายละเอียดว่า เริ่มต้นจากไหนนะฮะแล้วก็มาถึง
ถอนโฉนดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยจะเป็นลมต้องไปหาของอร่อยอร่อยกินหน่อยแล้วก็เดินหาอยู่แถว แถวใกล้ๆสถานีตำรวจร่มเกล้าน่ะ นะฮะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะมีอะไรอร่อยอร่อยได้กินบ้าง ครับเจอร้านที่ถูกใจแล้วนะครับไก่ทอด สีสันน่ากิน ไก่นิ่ม ก็ถือว่าอร่อยใช้ได้อะนะครับ ก็ข้าวเหนียวก็ไม่แข็ง บางเจ้าข้าวเหนียวแข็งมากนะฮะแล้วก็ไม่แพงด้วย35 บาท อยู่ตรงข้ามปาร์คเวย์โฮมนะครับ ใกล้ๆสุเหร่าซีลอถนนราชพัฒนาครับผม ข้าวเหนียว10 บาทไม่แพงเยอะนะครับอันนี้เกี๊ยวไก่ สีสันก็ธรรมดาไม่สวยนะครับรสชาติพอใช้ได้ คะแนนเต็ม100เอาไป50เอา 50% พอ จริงมันต้องทอดไฟอ่อนกว่านี้มันถึงจะเหลือง รสชาติไม่เข้มข้น แต่ไก่ถือว่าให้70% แล้วกัน กระเทียมก็ สีเหลืองอลามน้ำจิ้มเดี๋ยวลองน้ำจิ้มดู หวานกลมกล่อมกำลังดี จะผ่านมาก็แวะมากินได้นะครับถ้าชอบสไตล์นี้นะครับ